สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารที่จะอัปเดตให้ท่านทุกวันเลยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้ผมก็จะมาฝากถึงเจ้าหน้าที่ที่ดาวอังคาร ในช่วงที่คดีน้องดาวอังคารหายใหม่ๆ ทำไมเจ้าหน้าที่ไม่ไปตรวจค้นที่ทุ่งนาของบักหน้าขาวหรือบักแป้งดาวอังคาร ผมแค่อยากทราบ หลายๆคนก็อยากทราบเช่นเดียวกัน เลยตั้งคำถามนี้ แต่ไม่จำเป็นที่เจ้าหน้าที่ดาวอังคารมาตอบผมก็ได้ แค่ตอบสังคมให้ได้ก็พอ ทำไมช่วงที่เกิดเหตุใหม่ๆ ทำไมไม่เคยคิดเลยเหรอ ไม่เคยเข้าไปตรวจค้นที่ทุ่งนานี้เลย มันก็เป็นประเด็นหลายๆอย่าง สงสัยมากมาย หรือว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น ทำไมต้องมุ่งเป้าไปที่พ่อพระเอก ทำไมไม่ไปค้นที่ทุ่งนาบ้าง ในช่วงที่เกิดเหตุใหม่ๆ ในช่วงที่น้องหายใหม่ๆ แล้วช่วงที่ทุ่งนาตรงนั้นอยู่ใกล้ภูเขา อยู่ไกลผู้คน ทำให้ผู้คนเห็นอะไรได้ยาก ผมแค่สงสัยว่าทำไมเจ้าหน้าที่ดาวอังคาร ทำไมไม่ไปตรวจค้นแค่นั้นเอง ออกมาตอบพวกเราหน่อย พฤติกรรมต่างๆ ช่วงนั้น หรือว่ามันอาจไม่ออกอาการ ท่านเลยไม่ตรวจค้น ตรวจสอบที่ทุ่งนา แต่ท่านกลับเลือกที่จะมุ่งเป้าไปที่พ่อพระเอก ไทม์ไลน์ของแป้ง มากมายเลย ที่มีข้อพิรุธ ข้อสงสัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไทม์ไลน์ ไม่ว่าจะเป็นแหวน ไม่ว่าจะเป็นเสื้อที่ใส่ลง Facebook ไม่ว่าจะเป็นถุงมือ ไม่ว่าจะเป็นอะไรมากมาย แรงจูงใจ ปัญหา ภายในครอบครัว มีข้อสงสัยอีกมากมาย ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเจ้าหน้าที่ไม่ไปตรวจค้น ที่ทุ่งนามัน มันไปปกติยังไง มันไปซื้อหนูวันเสาร์ แต่วันที่เกิดเหตุ แต่ทำไมมันไปวันจันทร์ ปกติมันไม่เคยเอาน้าคนเล็กไป พวกท่านไม่เคยสงสัยกันบ้างเลยหรือ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube โจปกรณ์ได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้จะมาชี้ให้เห็นว่า สิ่งหนึ่งที่ทุกคนพยายาม ฝั่งทางโน้น ป้ายาน ผู้เสียศูนย์ หัววัวกำลังโกหกสังคม ในการให้สัมภาษณ์กับสื่อหลัก ว่าเขาไปหาหลานเจ็ดโมงกว่าๆมันจะสอดรับสอดคล้องกับเรนนี่ที่ไปแจ้งเพจมุกดาหารที่ดาวอังคารว่าน้องหายตั้งแต่ เจ็ดโมงสามสิบ ถึง เก้าโมง มันจะไม่มีอะไรมาเป็นปฏิปักษ์กับคำให้การของแตงโมที่ดาวอังคารเพราะแตงโมบอกว่าเห็นเด็กคนนั้นเดินตามหาน้องหายช่วง แปดโมงกว่าๆก็ในเมื่อ เจ็ดโมงกว่าๆไปหาน้องจากนั้นคุณไปสวนหรือคุณไปนาก็แล้วแต่ เจ็ดโมงครึ่งจนถึง แปดโมงกว่าๆ มันก็เป็นไปได้ที่น้องจะหายณเวลานั้น หลังจาก เจ็ดโมงครึ่งเป็นต้นไปจนถึง แปดโมงกว่าๆทำให้แตงโมซึ่งแตงโมบ้านเขาน่ะไม่ไกลจากตรงนั้นห่างกันไม่กี่หลัง จึงเห็นว่าเด็กสะดุ้งเดินตามหาน้องสาวไม่แปลกเมื่อเขาเดินหาสักพักสุดท้ายเขาก็วนมาหาแก๊งจำปาที่ดาวอังคาร ทุกสิ่งทุกอย่างมันสอดรับสอดคล้องกันหมด ดังนั้นแตงโมไม่ได้โกหกเรื่องจริงก็คือเรื่องจริง พวกนี้น่ะดิ้นหนัก ถึงขั้นพยายามบอกว่าแตงโมให้การเท็จไม่มีการให้การเท็จ และจะไม่โดนคดีใดๆทั้งสิ้น ขอให้เชื่อมั่นในสิ่งที่ผมพูดขอให้ฟังในสิ่งที่ผมพูดว่าเขาน่ะจะไม่โดนคดีอะไร หนึ่ง คำให้สัมภาษณ์ในภาพข่าวหรือช่องหลักต่างๆแตงโมพูดชัดเจนว่า แปดโมงกว่าๆเขาเคยให้การไปแล้วเฮียหวังเคยพูดว่า เจ็ดโมงกว่าๆแต่ตอนหลังน่ะเฮียหวังมาเปลี่ยนเป็น แปดโมงครึ่ง เพราะว่าอะไร เพราะเฮียหวังต้องการให้คำพูดของเฮียหวังมันเจือสมกับทางลูกชายตัวเองที่ลูกชายตัวเองน่ะออกมาโจมตีตลอดว่า แปดโมงครึ่งแตงโมโกหกเพราะ แปดโมงครึ่งตาระเบียงยังมาหาหลานอยู่เลยเฮียหวังก็มาแก้ตอนหลังอย่านะเดี๋ยวจะเอาแฉนะความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube โจปกรณ์ได้พูดไว้ดังนี้ครับหัววัวมึงไปไหนไม่ได้เลยถ้าคดีเมื่อไหร่มีการยกฟ้อง เอฟ ซี ไปแน่ถ้าสมมตินะเขาบอกว่าแพ้สถานการณ์ย่ำแย่ เอฟ ซี ไปเลยที่เขาตรึงได้ทุกวันนี้น่ะเพราะ เอฟ ซี บางส่วนที่หลุดเข้ามาเป็นเชื่อว่ามีคนที่มีหมายจับคือคนชั่วคนเลวเขาตรึงได้คือเราชนะแน่นอนเราชนะแน่นอนเขาน่ะไม่สามารถพูดคำอื่นได้ว่าเราจะแพ้แต่ในใจลึกๆคุณดูแววตาเขาแห้งผากเลยตาเขาน่ะไม่มีแววว่าจะรับชัยชนะเลยเขาน่ะรู้อยู่แล้วว่าเขาจะแพ้แต่หลังๆน่ะไม่ใช่แค่นั้นแล้วเมื่อก่อนน่ะคิดว่าแพ้ก็ยังสบายๆไม่ว่าจะแพ้หรือชนะถ้าชนะก็ดีน่ะเรียกร้องค่าเสียหายสินไหมทดแทนเรียกทางแพ่งได้อีกแต่ถ้าแพ้ก็จบกันไปฟ้องอะไรฉันไม่ได้เพราะให้การบริสุทธิ์ใจแต่ตอนนี้เขาเริ่มกังวลแล้วว่ามันมีหลายๆอย่างหลังจากที่พยานบางปากไปพูด ว่ามีคนไปบังคับหรือชี้นำให้พูดแบบนั้นแบบนี้ถ้าสมมติสาวถึงเขาเขาก็ลำบากถึงตอนนั้นน่ะ เขา ถึงพูดไปว่าไม่เกี่ยวนะ แม่แค่ให้การบอกไปตามที่แม่สงสัยเริ่มกังวลคนถ้าไม่กังวลไม่ออกมาพูดแบบนี้ ไม่ลอยหน้าลอยตาเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนน่ะกูไม่พูดอะไรเลยมีแบ็คหนุนหลัง เรื่องเจ็ดโมงกว่าๆมันก็ไปสนับสนุนคำพูดของยายแตงโมว่าไม่ได้เปลี่ยนคำให้การและการไปแจ้งวันที่สิบเอ็ดว่าเด็กหายระหว่าง เจ็ดโมงสามสิบ ถึง เก้าโมงตรงนี้น่ะเป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้น เวลาศาลเขาฟังเขาจะเชื่อสิ่งที่ให้การไว้เมื่อเกิดเหตุขึ้นใหม่ๆไม่เกินสองวันกับการให้การที่ผ่านมาสองปีแล้วศาลจะเชื่ออันไหนศาลก็จะต้องเชื่อในคำให้การที่เกิดขึ้น แรกๆดังนั้นน่ะตาระเบียง เดี๋ยวต่อไปได้รับเชิญมาเป็นพยานของจำเลยแน่นอน ว่าคุณน่ะเคยให้การแบบนี้ทำไมเจ็ดโมงกว่าแล้วหลังจากนั้นคุณมาเปลี่ยนคำให้การว่า แปดโมงสามสิบ เพื่ออะไร สำคัญที่สุด หัววัวได้รับการเชิญมาแน่สิ่งที่คุณหลุดออกมาเยอะ เขาดูดคลิป ออกมาเยอะ ที่พูดออกมาให้โทษกับผู้เสียหายด้วยความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube โจปกรณ์ได้พูดไว้ดังนี้ครับลุงพลบอกว่าผ่านไปได้ด้วยดีป้าแตนบอกว่าสบายใจลุงพลสู้เรื่องของฐานที่อยู่เวลาเป็นองค์ประกอบที่จะมาเชื่อมต่อเวลาที่น้องหายยังคลุมเครืออยู่ แต่ลุงน่ะเขาจะสู้เรื่องของฐานที่อยู่ว่าลุงอยู่ตั้งแต่กี่โมงอยู่ที่ไหนอยู่ที่สวนยางไปวัด จี พี เอส จนถึง เก้าโมงยี่สิบสอง ส่วนเวลาที่น้องหายเป็นเรื่องที่ต้องหาข้อมูลพิสูจน์อยู่แต่มีปาก ปากหนึ่งพยายามให้การเข้ามาแล้วมันก็เป็นประโยชน์มากๆคือในส่วนของแตงโมบอกว่าน้องหายมีคนเดินตามหาน้องตอนแปดโมงกว่าๆหลังเคารพธงชาติซึ่งทำให้เราสันนิษฐานได้เลยว่าเขาน่าจะหายตั้งแต่ เจ็ดโมงสามสิบ ตามที่น้องสาวคนเล็กของบ้านหรือลูกของตาระเบียงที่ดาวอังคารไปแจ้งเพจมุกดาหารว่า เจ็ดโมงสามสิบ ถึง เก้าโมง ตาระเบียงเคยให้สัมภาษณ์สื่อว่า มาหาหลานตอน เจ็ดโมงกว่าทำให้คำให้การของตาและลูกสาวคนเล็กของแกที่ไปแจ้งหายว่า เจ็ดโมงสามสิบ ถึง เก้าโมง มันไปเสริมน้ำหนัก ไม่ต้องไปใช้พยานเหมือนที่ หัววัวบอกว่ายายแตงโมต้องใช้พยานหรือเปล่า ที่คุณบอกว่าเห็นเด็กเดินตามหาน้องตัวเองในช่วงเวลา แปดโมงกว่าไม่จำเป็น ปากคำของคนพวกนี้แหละหลักฐานที่ให้สัมภาษณ์สื่อหรือสิ่งที่เขาลงไว้เป็นพยานหลักฐานในเพจมุกดาหาร คุณบอก เจ็ดโมงสามสิบ ถึง เก้าโมง หมายความว่าเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้น เวลาที่คุณบอก ไปว่าจะเป็นจริงได้มากที่สุด รวมถึงสิ่งที่ตาระเบียงได้ให้สัมภาษณ์ช่วงแรกๆ เวลาค่อนข้างจะแม่น ก่อนที่จะมีขบวนการเข้ามาเซตทำให้ไทม์ไลน์ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไป ดังนั้นน่ะ เราขอเชื่อว่าสิ่งที่ยายแตงโมพูด แล้วขึ้นไปให้การในชั้นศาลและสัมภาษณ์สื่อยายแตงโมน่ะไม่ได้โกหกดังนั้น เวลาพวกนี้น่ะจะเอื้อประโยชน์ให้กับการพิสูจน์ ฐานที่อยู่ของลุงที่ดาวอังคารได้ ได้รับการยืนยันว่าระหว่างที่น้องหายลุงยังวัด จี พี เอส อยู่ที่สวนยางอยู่เลย ประจักษ์พยานคือตาระเบียงยายหกร้อย ผู้สูญเสีย ม็อบถูพื้นที่ดาวอังคาร มี เอ ที เอ็ม ที่ดาวอังคาร